พ่อแม่มือใหม่อย่างเรานะคะ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวเป็นช่วงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆจะมีอาการไม่สบายเป็นไข้กันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่อง RSV ไวรัสตัวร้าย RSV ก็คือเชื้อไวรัส RSV ค่ะ ชื่อเต็มๆก็คือ Respiratory Syncytial Virus นะคะ RSV นะคะเป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า 5 ขวบค่ะ ระยะฟักตัวนะคะจะเป็นช่วง 2-5 วันหลังจากได้รับเชื้อค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆจะเริ่มมีอาการคล้ายไข้หวัดค่ะ ซึ่งถ้ามีอาการรุนแรงมากๆนะคะ จะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจทั้งส่วนบนและส่วนล่างค่ะ มีผลทำให้หลอดลมอักเสบค่ะ กล่องเสียงอักเสบ และก็รุนแรงไปถึงขั้นปอดอักเสบได้เลยนะคะ RSV ติดต่อได้อย่างไรบ้าง RSV ติดต่อได้จากการสัมผัสสารคัดหลั่งค่ะ การไอ การจาม น้ำมูก เสมหะนะคะ กลุ่มเสี่ยงที่เสี่ยงต่อการเป็น RSV นะคะ จะพบในเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบค่ะ และยิ่งเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า 2 ขวบ ซึ่งทางเดินหายใจมีขนาดเล็ก จะมีโอกาสเสี่ยงมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ก็สามารถติดเชื้อได้นะคะ แต่อาการจะไม่รุนแรงเหมือนกับที่เกิดขึ้นในเด็กค่ะ เด็กๆจะมีอาการไข้สูงค่ะ ไอ อาเจียน ซึมลง กินไม่ได้ หายใจเร็ว หายใจหอบเหนื่อย เสียงหายใจจะเป็นเสียงวีดนะคะ แล้วก็จะมีเสียงครึกคราด มีเสมหะปริมาณเยอะค่ะสำหรับการรักษาโรค RSV ยังไม่มียารักษาเฉพาะโรคนะคะ เราจะรักษาตามอาการค่ะ เช่น มีไข้ก็จะให้ยาลดไข้ เช็ดตัวลดไข้ ไอมีเสมหะ ให้ยาแก้ไอละลายเสมหะค่ะ หรือว่าถ้ามีเสมหะเหนียวข้นมากๆนะคะ ก็จะมีการเคาะปอด suction แล้วก็พ่นยาค่ะ สำหรับพ่อแม่นะคะที่ลูกมีน้ำมูกเหนียวข้นก็สามารถล้างจมูกได้ที่บ้านเลยนะคะ การป้องกันโรคไวรัส RSV นะคะ เด็กๆต้องหมั่นล้างมือให้สะอาดค่ะ ไม่ใช้ช้อนร่วมกับผู้อื่นนะคะ หลีกเลี่ยงชุมชนแออัดค่ะ ช่วงนี้อาการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายเยอะๆค่ะ แล้วมาเจอกับแม่ทรายในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ